สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 12 นะครับเดือน 7 2567 นะครับผมก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิก แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมชื่นชอบ แนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ สำหรับนะครับท่านใดที่นะครับอาจจะเพิ่งแวะเข้ามาหรือว่าอยู่มานานเนาะแต่ว่ายัง อยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับอยากลองเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคดูนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเนาะก็ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆสำหรับลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่ 10นะครับของเราเนี่ยมาแค่เลขเด่นตารางนะครับพี่ๆเนาะมาแค่เลขเด่นตารางเนาะ ตัวเด่นเนี่ยหลุดนะครับผมให้7กับ3นะครับไม่มานะครับพี่ๆ เม็ดเดียวให้3 4ก็ไม่มานะครับ ผลที่ออกในงวดที่แล้ว90 90 18นะครับ90เลขล่างชุด6ตัว90เลขล่างชุด4ตัว3ตัว018นะครับของเราท่านใดที่จับวินเลขตารางเข้าไปที่90นะครับเนาะก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับผม ส่วนแนวทางของวันที่ 12 นะครับเป็นแนวทางของวันศุกร์ก็ขอให้มาเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับพี่ๆลาวพัฒนานะครับ เลขเด่นตารางในงวดนี้ผมให้ไปที่เลข 2 เลข 7 เลข 3 เลข 4 เลข 9 นะครับผม ปิดท้ายด้วยนะครับพี่ๆปิดท้ายด้วยเลข 1 นะครับผม สำหรับในตัวประกบคู่นะครับก็จะมีในที่ 91 93 94 21 24 27เลขตารางเลขเด่นนะครับให้ไปที่ 9 กับเลข 2 นะครับพี่ๆ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ 3ตัวก็จะมีในที่2 9 4 3 2 7นะครับผม ส่วนแนวทางเม็ดเดียวนะครับพี่ๆ เม็ดเดียวสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับในงวดนี้นะครับ ผมให้ไปที่เลข9นะครับเนาะก็งวดนี้ผมว่า9น่าจะยังอยู่นะครับพี่ๆ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ น้องแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับผมกับสวัสดีครับ